สวัสดีค่ะลูกค้าพบกับน้ำหวานอีกเช่นเคยนะคะ ที่รถบ้านสมชาย วันนี้นะคะ น้ำหวานขอนำเสนอเลยที่คู้ซ้ายเลยนะคะ เป็นตัวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น TOYOTA Camry นะคะ สองจุดสี่ Hybrid เกียร์ออโต้กันไปเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆเลย คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เป็นระบบตัวนี้เลยนะคะ นี่เลย นี่ เป็นไฮบริดเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบ นะคะ ลูกค้า ปี สองพันสิบ ทำไมรถสวยจัง อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูและเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่เต็นท์รถบ้านสมชายนะคะ ประชาร่วมใจ สิบหก นะคะ คูซ้ายนั่นเอง จ้า สำหรับคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยจ้า อ่า เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะคะ ระบบภายในจากประตูเข้าไปเลยนะคะ โอ้โห บอกเลยนี่ เป็นยังไงล่ะ ระบบ control ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกด้านข้างนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย ตัดขอบด้วยลายไม้ตรงแอร์ช่องแอร์นี่เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction แบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะ control ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงนะคะ นี่เลย มีระบบรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้า เบาะเป็นสีเทาเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัดด้วยลายไม้เคลือบข้างในแบบนี้นะคะ เป็นสไตล์ของเจ้า Camry เลยค่ะ นี่เลยจ้า มีจอให้ด้วยนะคะตรงนี้นะ อ่า สภาพหลังคาภายในนะคะ สะอาดและสวยงามมากๆนะคะ เป็นชุดเบาะนี่เลย มีที่ปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะสำหรับเบาะนะคะ คันนี้นี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะ สามารถปรับเบาะได้เลยนะคะ ลูกค้านี่เลย อ่า สามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงด้วยระบบตรงนี้ได้เลยจ้า ส่วนระบบภายในห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ เป็นที่เปิดฝากระโปรงแบบโช้คเลยนะคะ เราไม่ต้องมีที่ค้ำได้เลยนะคะ อ่า ห้องเครื่องนะคะนี่เลย ดูภายในห้องเครื่องเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นห้องเครื่องที่ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังคงสภาพความใหม่อยู่ได้ถึงจนถึงทุกวันนี้นะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ รอบคันไม่ว่าจะเป็นมอกนะคะ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้อย่างเรียบร้อยหมดเลยนะคะ ไม่มีการถอดแกะแต่อย่างใดเลยค่ะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะอยากจะเป็นเจ้าของ Camry สองจุดสี่ Hybrid คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำหวานขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ